สวัสดีครับ อ้าว มาพ้อกันแต่เช้านะครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ มื้อนี้สิมาสรุปหวยนะครับ ของเซียนต่างๆนะครับ แล้วก็สิไปสรุปของเจ้าของช่องครับ ของพ่อเซียนนาพู่บนล่าง แล้วก็พ่อเซียนนาพู่มักตัวใดนะครับ ช่วงท้ายนะครับ ช่วงนี้เบิ่งเซียนอื่นสะก่อนนะครับ อ้าว ก่อนจะดูเซียนสรุปหวยของเซียนท่านใดนะครับ ก็ต้องเบิ่งคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ อ้าว เบิ่งเซียนท่านใดนะครับ ของเซียนพันธุ์แท้นะครับ เซียนพันธุ์แท้ดงเกษมนะครับ เซียนพันธุ์แท้นะครับ เซียนดงเกษมนี่ ให้วิ่งบน 7 นะครับ จับคู่ 25 26 27 07 นะครับ มั่นใจบน 07 นะครับ <coughs> แล้วพ่อเซียนดงเกษม ขอฝากไว้นะ ถามว่าตองก็สิว่ามันตอง 3 นะครับ ตอง 5 ตอง 7 นะครับ ครับ แล้วก็วิ่งล่าง 1 กับ 5 นะครับ หน่วยล่างพร้อมนะครับ 1 กับ 5 แล้วก็ให้มาที่ 81 85 21 25 นะครับ เซียนดงเกษมนะครับ แล้วทุกเซียนนะครับ มีตัวตนนะครับ มื้อนั้นนะครับ ผมกับเซียนดงเกษม เซียนพันธุ์แท้นะครับ ไปหาเซียนสวนยางนะครับ เพิ่นได้คุยกันว่าจังใดนะครับ เอาเบิ่ง อันนี้เป็นของเซียนสวนยางนะครับ เซียนสวนยางนะครับ วิ่งบนล่างนะครับ 3 4 8 นะครับ ถ้าบ่มีในสามตัวนี้บ่ถูกหวยนะครับ หลัก 10 เพิ่นให้ 1 3 4 6 7 หลักหน่วยเพิ่นให้ 0 2 5 8 9 นะครับ ระหว่างสองเซียนนะครับ เซียนป่ายางกับเซียนพันธุ์แท้ดงเกษมนะครับ คุยกันสองคนในมื้อนั้นนะครับ เพิ่นได้ตัด 10 15 32 45 68 78 นะครับ ระหว่างสองเซียนนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ได้วงกลม 12 39 48 0 70 72 62 75 นะครับ ระหว่างสองเซียนนะครับ ระหว่างเซียนดงเกษมนะครับ เซียนพันธุ์แท้กับเซียนสวนยางนะครับ เพิ่นโสกันในมื้อนั้นนะครับ ตัดแล้วนะครับ แล้วก็วงกลมให้แล้วนะครับ ว่าหวยมันสิออกอยู่ในนี่ล่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่า วางไหนครับ เอฟซี มักนำเพิ่นบ่นี่ ครับ ครับ ท้ายนี้ก็พ่อเซียนนาพู่ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งรอนะครับ ว่าท่านต่อไปสิเป็นเซียนสรุปของเซียนท่านใดนะครับ ฝากติดตามชมนะครับ เอา ท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ขอกราบสวัสดีครับ